ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย จูนพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ไม่เคยพูดแล้วก็ไม่กล้าพูดด้วย เทคนิคการจำศัพท์ของจูนนะคะ ก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้จูนจะมาแชร์เทคนิคการเรียนภาษาอังกฤษที่ออสเตรเลียของจูนยังไงให้เห็นผลนะคะ ก่อนอื่นจูนบอกก่อนเลยว่าจูนเนี่ยเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย แต่ว่าจูนเนี่ยได้มีโอกาสไปเรียนที่ออสเตรเลียมานะคะ สาม เดือน ที่จูนตัดสินใจไปเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะไปพัฒนา skill ภาษาอังกฤษของตัวเอง แล้วก็อยากจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ในการใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศบ้างนะคะ ดังนั้นจูนก็เลยตัดสินใจไปเรียนเป็น General English ค่ะ ตอนที่จูนไปเนี่ยจูนพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ไม่เคยพูดแล้วก็ไม่กล้าพูดด้วย แต่ว่า skill การฟังของจูนเนี่ยก็คือพอฟังออกนิดหน่อย เป็นประโยคสั้นๆ หรือว่าเป็นประโยคช้าๆ ก็จะพอฟังออกบ้างนะคะ แล้ววันนี้จูนก็จะมาแชร์เทคนิคการเรียนภาษาของจูน แล้วก็เทคนิคการจำศัพท์ของจูนนะคะ เทคนิคการเรียนภาษาของจูนเนี่ยอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือความตั้งใจค่ะ เราต้อง set goal ก่อนว่าเราเนี่ยอยากไปเรียนภาษาที่ต่างประเทศ เพื่อที่จะได้ภาษากลับมาได้ skill อย่างอื่นกลับมาด้วยนะคะ แล้วก็จูนเชื่อว่าถ้าเราทุกคนน่ะตั้งใจทำอะไรแล้วอะมันก็จะทำออกมาได้ดีเสมอ แล้วอย่างต่อไปนะคะก็คือในเรื่องของการท่องจำคำศัพท์ค่ะ เมื่อเราตั้งใจที่จะเริ่มเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ว่าจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าเอามาใช้ในการทำงาน อย่างแรกที่เราควรจะเริ่มอะก็คือคำศัพท์ค่ะคำศัพท์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในภาษาอังกฤษเลย เพราะว่าต่อให้เราจะเก่ง grammar แค่ไหน แต่ถ้าเราไม่รู้คำศัพท์อะเราก็ไม่สามารถสื่อสารออกไปได้ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้รู้ grammar อะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเรามีคำศัพท์ในหัวมากพออย่างเงี้ย เราก็จะสามารถพูดในสิ่งที่เราอยากพูดได้ ถึงแม้ว่าจะสื่อสารได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยอะคนที่เขาฟังเราอะเขาจะเข้าใจว่าเราพยายามที่จะสื่ออะไร นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมคำศัพท์นะคะ ถึงสำคัญกับการฝึกภาษานะคะ แล้ววันนี้นะคะจูนก็จะมาแชร์เคล็ดลับดีๆ แล้วก็แอปดีๆนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ไปฝึกท่องจำคำศัพท์นะคะ แล้วที่สำคัญคือไม่ว่าเราจะยุ่งแค่ไหน เราก็จะฝึกได้ตลอดทุกเวลานะคะ ทุกคนทุกคนเคยได้ยินเกี่ยวกับ Space Repetition ไหมคะ Space Repetition เนี่ยเป็นหลักการที่นิยมใช้กันมากๆนะคะ เป็นหลักการที่ช่วยให้จำสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะคำศัพท์ภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆนะคะ หลักการ Space Repetition เนี่ยง่ายมาก คือปกติแล้วอะเวลาที่เราเรียนรู้อะไรแล้วอะเราจะค่อยๆลืมความรู้นั้นๆ ที่เราเพิ่งเรียนครั้งเดียวนะคะ ความรู้อะมันจะค่อยๆถูกลืมเหมือนกราฟอันนี้ เห็นไหมว่ากราฟอะมันจะเป็น curve ลงมา ถ้าเราไม่ได้ทบทวนอะมันก็จะค่อยๆลืมตามระยะเวลาไปนะคะ แต่ว่าหลักการของ Space Repetition เนี่ยจะแบ่งเวลาเพื่อทบทวนความรู้ ไม่เร็วหรือไม่ช้าเกินไปจากเวลาที่เราเรียนมานะคะ เราเพียงแค่ทบทวนแค่นิดหน่อยเท่านั้น แต่เราจะสามารถจำคำศัพท์ได้ในระยะยาว โดยเฉพาะคำศัพท์ที่ยาวๆด้วยนะคะ เหมือนกราฟนี้เลย นี่เป็นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราจะใช้หลักการนี้ยังไงให้ได้ผลนะคะ เดี๋ยวจูนจะมาแนะนำแอปนะคะ ที่ใช้หลักการ Space Repetition เพื่อให้ทุกคนนะคะ เรียนรู้คำศัพท์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ และแอปที่จูนพูดถึงนั้นก็คือแอปโมชิโมชิค่ะ มาลองแอปโมชิโมชิกันนะคะ นี่นะคะ พอเปิดหน้าแอปขึ้นมาก็จะเป็นอีโมติคอนแบบนี้เลย น่ารักมากๆ พอเข้ามาหน้าแรกนะคะ ก็จะเจอกับ Golden Time ซึ่งเป็นฟีเจอร์พิเศษที่ไม่เหมือนใครของโมชิโมชินะคะ ในแอปโมชิโมชิเนี่ยก็จะใช้หลักการ Space Repetition ในการเรียนรู้คำศัพท์ในทุกๆวันของเรานะคะ แล้วในแอปโมชิโมชิเนี่ยก็ยังอิงกับประวัติการเรียนของเราอีกด้วยนะคะโมชิโมชิเนี่ยจะมีการคำนวณ Golden Time ของเรานะคะ Golden Time คืออะไร Golden Time ก็คือช่วงเวลาก่อนที่เราจะลืมคำศัพท์นะคะ เพื่อทบทวนคำศัพท์ของเรานะคะ ในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด แล้วแอปก็จะแจ้งเตือนมาที่มือถือของเรานะคะ ให้เราเนี่ยมาทบทวนคำศัพท์ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการจำคำศัพท์มากที่สุดนะคะ แทนที่จะเสียเวลาไปท่องจำคำศัพท์เนี่ย เรามาใช้แอปโมชิโมชิในการท่องจำคำศัพท์ตามกระบวนการในแอปนะคะ แค่เนี้ยก็จะช่วยให้ทุกคนอะประหยัดเวลา แต่ว่าจดจำคำศัพท์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูที่กราฟ ห้า แท่งนี้นะคะ หลังจากที่เราเริ่มเรียนและทบทวนคำศัพท์แล้วนะคะ โมชิโมชิเนี่ยก็จะจัดหมวดหมู่คำศัพท์ให้เราด้วย โดยแบ่งตามระดับความจำของเรานั่นเอง เราก็จะสามารถดูได้เลยว่าเราเรียนคำศัพท์ไปแล้วกี่คำนะคะ อย่างของจูนเนี่ยมีคำศัพท์ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คำแล้วนะคะ เลเวลที่ หนึ่ง สอง เนี่ยจะเป็นคำศัพท์ที่เราเพิ่งเรียนรู้ไปนะคะ และเรายังจำไม่ได้ แต่ว่าในทางกลับกันเลเวลที่ สี่ หรือเลเวลที่ ห้า เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่เราอะได้มีการเรียนรู้มาและจำได้ในระยะยาวแล้ว ส่วนคำศัพท์ที่อยู่ในเลเวลหนึ่ง เลเวลสอง หรือเลเวลที่เรายังจำไม่ได้เนี่ยโมชิโมชิอ่ะก็จะดึงคำศัพท์นั้นๆน่ะขึ้นมาทบทวนให้เรานะคะ ซ้ำๆซ้ำๆจนเราเกิดการเรียนรู้และจำคำศัพท์ได้ในระยะยาวนะคะ ซึ่งวิธีเนี้ยมัน work มากๆสำหรับการท่องจำคำศัพท์นะคะ แอปโมชิโมชินะคะ ก็จะมีหลายคอร์สมากๆ ซึ่งแต่ละคอร์สเนี่ยเป็นคอร์สที่คนส่วนใหญ่เนี่ยนิยมเรียนกันค่ะ อย่างเช่นคอร์ส TOEIC คอร์ส ไอเอลท์ หรือคอร์สที่เป็นคำศัพท์พื้นฐานนะคะ และในแต่ละคอร์สนะคะคำศัพท์ก็จะแบ่งเป็นประเภทต่างๆด้วย ในหนึ่งประเภทเนี่ยจะมีคำศัพท์ประมาณ สี่ สิบถึงสิบสอง คำนะคะ เป็นคำศัพท์ที่เริ่มต้นได้ง่ายๆนะคะ และทำให้เราอะสนุกกับการเรียนนี้ด้วยนะคะ จูนจะมาลองเรียนคำศัพท์ในโมชิโมชิให้ทุกคนดูกันนะคะ เปิดมาใช่ไหม เราก็กดเข้าไปที่เรียนคำศัพท์ เราก็เลือกนะคะ มันก็จะมีคอร์สหลากหลายมากเลย มีทั้งคำศัพท์พื้นฐาน ทั้ง ไอเอลท์ ทั้ง โทอิค นะคะ จูนเลือกคำศัพท์พื้นฐาน หนึ่งพัน คำนะคะ ก็จะมีหลายประเภทให้เราเลือกนะคะ เลือกเป็น School นะคะ พอเปิดมาเราก็จะเจอกับ flashcard นะคะ ซึ่งมีรูปภาพประกอบด้วย และยังมีเสียงประกอบด้วยนะคะ และเสียงเนี่ยก็จะมีสองแบบ มีเป็นแบบปกตินะคะ กับแบบที่เป็นรูป snail แบบที่เป็นรูป snail เนี่ยจะออกเสียงแบบช้าลง ทำให้เราเนี่ยสามารถฟังได้ชัดขึ้น คำศัพท์คำแรกนะคะ
Student.
เขาก็จะออกเสียงมาให้นะคะ ทำให้เราเนี่ยได้ทั้ง skill ในเรื่องของการฟังและการออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะคะ เราก็กดไปนะคะ ก็จะมีคำศัพท์และคำแปล แถมยังมีเป็นตัวอย่างประโยคมาให้ด้วยนะคะ อ่ะ เราก็กดดำเนินการต่อเขาก็จะมีเป็นแบบฝึกหัดมาให้เรานะคะ
Student.
เราก็พิมพ์ลงไป แล้วก็กดตรวจสอบ เขาก็จะทวนให้อีกทีหนึ่งว่าต้องออกเสียงยังไงและแปลว่าอะไรนะคะ
Student.
และไม่หมดเท่านั้น เขายังมีเป็นเติมคำมาให้เราด้วยนะคะ เพื่อให้เราได้เกิดการทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่ะ เราก็ใส่ไป แล้วก็กดตรวจสอบแค่นี้นะคะ เนี่ย
Teacher.
แล้วเราก็ทำคำต่อไปเลย ดำเนินกัน
Teacher.
ปึ๊บ ไง อ่า
Teacher. Classroom.
เห็นไหม ง่ายๆแค่นี้นะคะ ในหนึ่งบทเรียนเนี่ยเราจะใช้เวลาแค่ สองถึงห้า นาทีเท่านั้นค่ะ ดังนั้นในหนึ่งวันนะคะ เราจะใช้ระยะเวลาในการเรียนแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวัน ซึ่งเรียนได้ทุกที่และทุกเวลาด้วย อันเนี้ยคือสะดวกมากๆ แนะนำมากๆเลย เนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับใครที่กำลังอยากเริ่มเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนช่องทางการไปดาวน์โหลดนะคะ ก็ง่ายมากๆ ดาวน์โหลดได้ทั้งใน App Store และ Play Store นะคะ มาถึงเทคนิคต่อไปนะคะ ก็คือการกล้าที่จะพูดออกไปนะคะ ตอนที่จูนไปออสเตรเลียแรกๆเนี่ยคือจูนอะไม่กล้าพูดเลย เหมือนเรากลัวแบบกลัวพูดผิดอะเราก็เลยไม่กล้าที่จะพูดออกไป อย่างตอนที่จูนไปทำงานร้านอาหารใช่ไหม แล้วจูนทำเป็นพนักงานเสิร์ฟ ตอนแรกๆอะจูนก็ไม่กล้าออกไปรับออเดอร์ เออ ก็คือให้สะกิดเพื่อนบอกไปแทนที ไปแทนหน่อย ไปรับออเดอร์ให้หน่อย จนมันมีวันหนึ่งแบบเป็นจุดเปลี่ยนเลย คือร้านอะคนเยอะมาก แบบถ้าเราปล่อยให้เพื่อนทำคนเดียวอะคือเพื่อนตายแน่ๆ วันนั้นอะเราก็เลยแบบเออเอาวะ สักตั้งหนึ่งยังไงเราก็ต้องทำได้ ก็เลยออกไปรับออเดอร์นะคะ สรุปมันก็ทำได้จริงๆ พอผ่านวันนั้นมา เราก็เริ่มที่จะกล้าคุยมากขึ้น กล้าพูดมากขึ้น ภาษาเราอ่ะมันก็พัฒนาไปได้เร็วอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ทั้ง skill การพูดและการฟัง ที่ออดอะเวลาที่เราพูดผิดอะเขาก็จะแก้ให้ในสิ่งที่ถูก เออ แล้วเขาก็จะสอนเราว่านี่มันควรพูดอย่างนี้อย่างนี้นะ คือคนที่ออสเนี่ยค่อนข้าง nice มากๆ ทำให้ตอนที่จูนอยู่อ่ะค่อนข้าง enjoy กับการเรียนและการใช้ชีวิตที่ออสมากๆเลย มาถึงเทคนิคต่อไปนะคะ ก็คือการหาเพื่อนต่างชาติ ตอนที่จูนไปเนี่ยพอเราเรียนไปได้สักพักเราก็จะมีเพื่อนต่างชาติ จูนก็จะหาเวลาออกไป hang out กับเพื่อนต่างชาตินะคะ ไปดื่มที่บาร์บ้าง ไปกินข้าวกันบ้าง ไปปิกนิกกันอะไรอย่างเงี้ย
I like too much. Can I follow you? Cause my mom told me to follow my dreams.
การที่เรามีเพื่อนต่างชาติเนี่ย ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าภาษาเราอ่ะจะได้พัฒนามากๆ เพราะว่าการที่เราจะคุยกับเพื่อนต่างชาติเนี่ย เราจะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร มันทำให้เราได้แบบได้ใช้จริง ได้พัฒนาจริงๆ พัฒนาได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ และยังได้ฝึก speaking อีกด้วย เวลาที่จูนคุยกับเพื่อนนะคะ จูนก็จะได้เรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆ มันเลยทำให้จูนอ่ะอยากที่จะไปค้นคว้าหาศัพท์ใหม่ๆ เพื่อที่จะมาคุยกับเพื่อนด้วยนะคะ และวิธีสุดท้ายในการฝึกภาษาอังกฤษของจูนนะคะ ก็คือการดูหนัง การดูซีรีส์
And winter is coming. Winter is coming.
Winter is coming.
Winter is coming.
หรือว่าฟังเพลงสากลนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่ทำได้ง่ายที่สุดและทำในทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ แล้ววิธีเนี้ยยังช่วยในการคลายเครียดให้เราอีกด้วย จะบอกว่าวิธีเนี้ย work มากๆสำหรับจูน แบบ work มากเหมือนกันนะคะ อ่ะ นี่ก็เป็นวิธีฝึกภาษาอังกฤษทั้งหมดของจูนนะคะ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดแอป Moshi Mochi มาลองฝึกคำศัพท์กันนะคะ แล้วฝึกแล้วเป็นยังไงก็มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ